ฮะ
ยากแห้งรีทางนี่
โอ้แมนแมน พอติดขากันเลยเนาะ ไป <coughs> ติดจักเด้อ ได้ปะสตาร์ทได้ปะ เดี๋ยวต้องติดบ่ โอ้ ไปสิ <coughs> อันนี้ก็พัดล้นล่มอีกทุกคน <laughs> ว้าวดู สบายดีทุกคนวันนี้เฮาก็สิได้เดินทางเมื่อบ้านเกิดเฮานะ พอดีว่า สิเมื่อเล่นมื้อนี้ เมื่อยามเพิ่นพร้อมเมื่อยามแม่นะ นี่ก็ พาหนะเฮากันนี่แหละรถจักรแล้วก็ อันนี้เอาไปเพราะว่า เดี๋ยวเฮาสิได้เข้าป่าทั้งนั้นเลยนะเราก็เลยเตรียมไป นี่บ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมงนะทุกคน นี่ก็อยู่ ปลายทางเข้าบ้าน บ้านห้วยเดือนะ อ่ะเดี๋ยวได้ก็ สิถ่ายในระหว่างทางที่เฮาไปให้ทุกคนได้รับชมพร้อมนะแล้วก็ ว่าทางช่วงนี้มันยากหรือว่าบ่ยากอะนะหรือว่าทางลำบากส่ำใด เดี๋ยวเฮาก็สิได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกัน ในทางนี้ทางไปบ้านนั้นบ้านบ่าวดอน ตรงไปพุ่นเลย อันนี้คือทาง ไปบ้านเฮาทางพี่เลย เดี๋ยวเฮาก็ เดินทางไปทางนี้ แต่ว่าทางช่วงนี้จักสิยากหรือว่าบ่ยากนะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งนำกัน อัน มีทางลัดออกไปนะบ่
ฮะ
มีทางลัดไปบ่
ทางลัด
ฮะ
ก็เป็นทางต่อไป
เขาดำตันแล้วนะ
โอ้เขาดำหน้าบ่
เขาดำตันแล้ว เออก็ไป
โอเคขอบใจ <laughs> เจ้าก็สิไปนี่
คัน อยู่ดอกนี่
เออ
คันไปนี่บ่ได้อะ
ค่าละ
เออ เวลากันไปทางนั้นโค้งคุณก็ไปแถว
เขาอีกทางสบาย
ให้นาเขาละ
โอ้
อันนี้เขาดำตัน
มาได้บ่ <laughs> นี่ก็รถเพิ่นค่าเลยนะ โอเค
อ๋อยากแห้งเนาะ
ฮะ
ยากแห้งรีทางนี่
โอ้แมนแมน อืม พอติดขัดเลยเนาะ ไป <coughs> ติดจักเด้อ ได้ปะสตาร์ทได้ปะ
อืม
เดี๋ยวต้องติดบ่ โอ้ ไปสิ <coughs> เอา นะเดี๋ยว ทำได้ปะ โอ้โห ไปเลย โอ้ทางเนาะสุดยอดเลย <laughs> ไปทางไหนได้บ่เนาะ
แม่ก็ไปทาง
ฮะ
นี่
น่าจะได้เนาะทางนั้นเนาะ โอ้เปลี่ยนทางไปกัน โอ้ อันนี้ก็พันล้นล่มอีกทุกคน <laughs> โอ้ดู อึ๊บ อ่า โอ้ อ่ะนี่ก็เดี๋ยวทำการล้างรถก่อนทุกคนเพราะว่า มานี่โอ้พารถล่มนะบางได้นี่ก็ <laughs> ทางมันยากขนาด เดี๋ยวเราล้างรถแล้วก็เดี๋ยวล้างต้นโตยังเรียบร้อยเราจึงสิเดินทางกลับอีกนะเพราะว่า นี่มานี่ก็ถือว่ายังบ่ครึ่งทางซ้ำ เห็นในระหว่างทางผ่านมานี่ พอดีเป็น แบบว่าทำผาอย่างนั้นนะทุกคน ว่าอยากลองลงมาเบิ่งนะคือเฮาเคยมาตั้งแต่เฮายัง บ่ทันได้ไปกรุงเทพตั้งแต่ยังน้อยๆนะ ตั้งแต่สมัยเขาโรงเรียน นี่คือ บ่ได้มาตั้งแต่เฮิงเลย เดี๋ยวอยากลองลงมาเบิ่ง แต่ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกแตกต่างหลายนะทุกคน แตกต่างกันจากตะกี้หลายเลย แต่สมัยตะกี้นะที่มานี้ หรือว่าแบบที่เป็นกุฏิหรือว่าวัดนี่เพิ่นยังบ่ทันสร้างนะทุกคน ตะกี้นะ คือมานี่ก็แตกต่างหลายแตกต่างกว่าแต่เก่าหลายนะ คือเมื่อก่อนนี่แบบว่าเป็น อันนั้นเลยทุกคนเป็นแบบว่า เป็นป่านะเป็นป่าแล้วก็เป็นอัน บ่มีอัน แนวนี้นะเพิ่นบ่ได้สร้างกุฏิสร้างอิหยังไว้ คือแบบ เป็น จากธรรมศาสตร์เป็นหินอิหยังที่ว่าขึ้นมาจาก ที่แบบว่าเบิ่งแล้วคล้ายๆอันพวกธาตุพวกหยังหรือว่าเป็นวัดเป็นหยังนั่นแหละทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่น ตกแต่งขึ้นมาแล้วนะ ก็ถือว่าบ่อันนะบ่ธรรมชาติคือเก่าเลย เพราะว่าแถวนี้เมื่อก่อนก็บ่มีนะ ที่เคยมาตั้งแต่ หลายปีแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้นเลยมีไฟโซลาร์เซลล์อิหยังพร้อมนะ มาแถวนี้ แต่ที่เป็นถ้ำที่ว่าเพิ่นเปิดให้ลงไปมาก่อนนะ มันสิข้างในนะสิมีผามีหยังนะ น่าสิเป็นอันนี้แหละทุกคน น่าสิเป็นวังนี่นะ คือเข้าไปข้างในนี่แบบเฮาก้มลอดเข้าไปนี่ แต่ว่ามีพระมีหยังนะอยู่ในนะเพราะว่าเคยเห็นกับตามาเลยเคยเข้ามา สัมผัสเลย เมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่มีบ่กล้าลงไปนะมาผู้เดียว เดี๋ยวอะไรกะเดี๋ยวเราเดินทางนี่ก็ฮอดบ้านแล้วฮอดแล้วทุกคนแต่ว่า นี่คือเป็นตัวเมืองอยู่ในเมืองชลนะ นี่เลยเอามาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปนี่ก็สิเป็นตัวเมืองเลยก็ ต่อไปก็เป็นบ้านเฮา คือทางสบายแล้วบัดนี้ ทางนี้มันสิเป็นทางปูยางเลยทาง อันนี้เลยสบายเลยนะ เฮ็ดหยัง ฮัลโหล อ๋อเถอะ ได้เฮ็ดบ่ บ่ไปหานี่ฮะ เฮ็ดละโงก ดอกเลี้ยงก็มี มานี่แม่เราหนึ่งเฮ็ดผมนะ เฮ็ดไผไปหาเฮ็ดนี่
แท้
ฮะ บ่แม่นซื้อ
บ่แม่น
เออ
เฮ้ย
ไปหา อันเบิ่งบ่เป็นตาเสือว่าบ่เห็นไปหา <laughs> ฮะแต่นี่เฮ็ดก็มีเฮ็ดละโงกเฮ็ดอันนะผมนะ เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก เฮ็ดปวก แถวบ้านนี่บ่หลายนะเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็แม่เราได้ ไปหน้าพุ่นแล้วทุกคน เรามักไปอยู่หน้านะ มาได้กินสมน้ำกันทุกคน โอ้แจ่วแซ่บขนาด คันอยู่บ้านนี่ซื้อได้เนาะ
อืม
อยู่แถวบ้านนี่ได้ซื้อแต่ว่า ถ้าอยู่ พูนนะ บอนอยู่นะ หลายอันมากันเนี่ย เบิ่งซื้อคอกันเลย แต่ว่าตกมาบ้านเฮานี่เป็นราคาเลยนะ อ่ะ นี่ก็เดี๋ยวเฮา กิน มาฮอดก็กินแจ่วกินหยังนี่แหละ ข้าวก็ สิเป็นหนึ่งเฮ็ดนั่นแหละทุกคนมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำมันยังเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาก็สิได้พักผ่อนบัดนี้ฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็จบเพียงส่ำนี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่